อ่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวเช้านำกันมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์แต่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยปิ้งปาน
ตอนเช้าสิบโมง
ปิ้งปลานิลมีส้มผัก เดือนสิบเอ็ดวันที่สิบหกปีสองพันยี่สิบห้าพ่อแม่พี่น้องสดๆใหม่ๆร้อนๆมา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 กินนำกันญาติพี่น้องบ้านเฮา เอฟ ซี กินข้าวว่าสิตัดหญ้าเนี่ยเด้มื้อนี้พ่อแม่พี่น้อง
จะลอยเอามาเชยว่าจะ
นี่เอาออกไปเมียนนะ
บ่เออเขากินสบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวเด้อปีงปลานิ่นตัวหนึ่งกับสมผักตรงนี้สมผักลำมักใหญ่ๆเลยเอายุบยุบยุบมักสะลอยแซ่บนั่นมาพี่น้องเอามาอุ่นกินขัวมีเรียกขัวมีเขาจะกินขัวมีขัวมีเอาไปพอเอาไปพอกินขัวมี
อืมออกไปกัน
กินขัวมีมื้อนี้นะ
อืมข้าวบ่กินบ่นี่
กินอยู่สองสามคำแซ่บอยู่เว้ยปิง
อืมกลางกลางใส่กลาง
เออ
จะลุกไปแม่
เห็นว่าสมผักกันเป็นตาแซ่บจังเนาะงาบักใหญ่ๆเลยกินกับขัวมีแซ่บบ่จังอืม
ยากเด้เป็นเส้นมันบ่จิ
ว่าน้ำกินแล้ว
ส้มแซ่บเลยพ่อแม่พี่น้อง
ลำหน้า
ต้องจิกเส้นมันออกซะก่อน
แซ่บไหมครับ
อืมอืม
แซ่บเนาะ
อืม
พอดีพอดีนัว
มันกินส้มผักอุ่ม
ฮะโอเคจะมาทำนะอืมอย่างกับพระท่านน่ะซื้อเบิ่งเขามาจะคำดูเอาปีกเอาเช่นไข่เช่นเสร็จ
เฮ้ยบอกเจ็บน้อยไหม
บ่คำหนึ่งบ่หลายพอมันได้กินหลายปานนั้นหรอกเห็นมาปาดนี่นี่ได้อยาก
บางยังไม่อยู่สีขาวเลย
กินใส่ไข่ทางหยัดใส่ใช่ปะ
มันกลางบอลเนี่ย อืมเห็นบ่เนี่ย
อืมเจ้าถือคนบ่ได้ซื้อเคยอืม
แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องส้มผักนั่นประกาศตดเนาะเอาเก็บมาคั่นเนาะที่กินส้มผักกุ่มเลย
แซ่บแล้วพี่น้องคั่นไว้ตู้เย็นคั่นบ่ให้มันสมร้ายนะเอาเขาไว้อันนี้มากินเลยโอ้แซ่บขนาดเนาะ
อืม อืม
เต็มกับผู้บักใหญ่เนี่ย
ทำกินกินฮ้อนยำฮ้อนเนาะ
เออรุ่นหนากับบ่เบิดยังอยู่ในต้นกับบักหลายๆบ่เก็บมาคั่น
งามงามอยู่นอกเดือนนี้ก็เนาะ
ในมันโดนลงน้ำได้แน่นอนเนาะ
อืม
เอาเพียงแค่เลยกะ
อืม
ยัดจึงไข่ใส่ซองมา
หอมเนาะ
ปิ้งไม่แน่ปิ้งเครื่องมันก็จิบถือกินปลาฉันเลยแม่นตัวจะจิไปน้ำข่อยไปตลาดนี่เดินไปผู้เดียวฮะ
ไปนำบ่ไปนำก็ไปนำกัน
ก็ไปก็ได้เจเรื่อง
อย่าลืมที่สิดมือไปนำกันเนี่ยมากันจอดจะได้ตัดหญ้าลิ้นเดินบ้านก่อน
คำของมันมายังเชียว
เฮ็ดหยังตอนค่ำ
เขายังเฮ็ดกินให้ลูกข่อยอยู่ลูกข่อยสิเมื่อเขาก็ต้องเฮ็ดกินให้กิน
ซื้อเอาสันมันน่ะมาปิ้ง
ซื้อปลามาสามสามโตทงหนึ่งกระปิ้งกินเท่าละโตชิละอืมโทษพี่น้องชิ้นมันเหี่ยที่ได้ ปิ้งทีละโตกินมันก็โอเคอะเนาะ
อืม กินกับส้มผักมันก็เข้ากันอำลำ
ให้กินขวาแม่กินโนโดเด้อพี่น้องอันโนโดอันโนโดชูเช่นนี้มาปาไว้ขัวกิน
อ่า
น้ำมันยังไม่แช่กินไปถ้วยหนึ่งโอ้มักใส่สีกันขัวอย่างนี้นะใส่ไข่ขี้นัวอิ่มได้บ่เนี่ยอยู่ร้อยเสื้อแล้วนะ <laughs> แซ่บปิ้งปลา
หืม
แซ่บปิ้งปลาปลาตัวพี่น้องเพิ่งเพิ่นกินสมปักกระเบิดละ <laughs> ถ้วยหนึ่ง
แซ่บเลยคือส้มผักกุ่มเนี่ย
พอดีกินเนาะ
อืม
สิไปเก็บมามาไว้ขันมาอีกก็ขันแบบ
พอแล้วกินบ่เบิด
ว่าอย่ามันแก่ได้ภาษา
เอ้ามันแก่ก็ทิ่มเลย
เอ้ยกระบถินั่นเนาะขันใส่กระปุกอันนั้นไว้
ไปพอดีด้าก่อนเก็บผักกุ่มมาคั้นไปขอซื้อนำเขา
แม่นพี่น้องเฮาบ่มี
ตัวหน้าเฮือนเขาอีตีบนี่เด้ต้นบากใหญ่ประกุม
บ่แม่นตัดถิ่มนะวะ
มันเอาไปสุดนั้นน่ะ
เขาบ่กินเด้เขาก็ตัดออก
อ๋อเขาไปตัดเป็นของคนลาว
อืม จะนั่งก็
มันก็เป็นห่มงามนะอืม
ไปเฮือนเราจะนั่งก็ได้ได้เฮือนตูนเนาะ
อืม
อย่านางน่ะพักอันน่ะพักอีหยังพักอีหุ่มหลายขนาด
เมืองฮ้อนปลูกได้เบิดแหละ
บ่แม่นน้ำใหญ่เฮือนน่ะบ่บ่ได้ไปนี่เป็นสิบปลายปีแล้วมันอยู่เฮือนนั่นอยู่ท่านไปจักเทื่อเนาะ
<coughs>
สิบสองปีละ
จักนาทีสิบนาทีว่ะ
สิบสองเอาไปตั้งแต่อยู่เฮือน
อ๋อเว้าคลิป <laughs> เว้าหนึ่งตอบถึงหนึ่ง
แซ่บด้วยความมีนี่ลูกสาวขอยจนกินเบิดถ้วยบางใหญ่เนาะเพิ่นมายามแม่ล่ะมาเบิร์ดเดย์หมู่นอนอยู่ในพอคันเห็นถ่ายคลิปนี่รูปเขาในเฮือนน่ะ <laughs>
ใช่อืม
เฮาฮู้แต่ว่าจะเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันติดกันบ่ให้มันเกาะนี่เอาส่งน้ำเอาส่งหมอสองคนปลามันกลืนน้ำซื้อชีสอันหนึ่งบ่มาบ่มีหยังตื่นมามันก็มีแนวเฮ็ดกิน แดดออกได้มือน้ำบ่อยู่เนาะ ก็
กินปลาย่าง ตั้งก้าง กินลงท้องลงไส้อันตรายนะพ่อแม่พี่น้องระวัดระวัง กินปลาเนี่ย อืมส้มผักแซ่บไปเลย
แซ่บนะกินกับปลาค่ะ
อืม เข้ากันเนาะ
อืมกินกับอื่นก็บ่แซ่บ
มันสิซื้อมาจากถงอีกอยู่บ่มันนี่ <laughs>
เนาะเนาะ ก็ชื่อ คือว่ามีในใจหลาย กระดู
อืม
เจเหลือม เจเช็ดมือ ฉีด ยังได้
โอ้ยพ่อแม่พี่น้อง ทำเงินทำงานคนเดียวบ่กุ้มละ อืมใครจะสองคน บ่ได้ช่วยกัน
จำเป็นเด้อ ผู้เดียวก็เช็ดได้จำเป็น
จำเป็นก็บ่ต้องเอาเบี้ยวหลายคนเดียว <laughs>
บอกกับได้มันจำเป็นคือกันขนามข้าวไฟมันบ่เอาจากไหนล่ะ อันนั้นมันจำเป็น
อืมส้มปลาก็แซ่บ เออปิ้งปลาก็แซ่บ
สมพัก
ส้มผักก็แซ่บพ่อแม่พี่น้อง
ผสมต้มปลา
อืม
กินหมักอันนี้ก่อน หมักหมักสะลอย หนึ่งใบตัวยามนั่นพุ่นน่ะหมักสะลอยเลยนี่บ่แม่นหมักสะลีเลยหมักสะลอย
อืม
อิ่มแล้วบ่ กินจนเบิดปลาตัวหนึ่งบ่อิ่มจังได๋เนาะพี่น้องเนาะ ตู่ผัวข่อยกินปลาตัวหนึ่งนะอิ่มได้ว่ะบ่อิ่มจะได้เบิดปลาตัวหนึ่งหยังวะ งามบ่พี่น้อง หมักสะลอยก็งาม ถูกตั้งแต่ยามแลงพุ่นน่ะ ในใหญ่ๆเนาะพุ่นน่ะ นุ่มๆกินก็ได้ อือ เนี่ยปลูกแต่ของเฮานี่ล่ะ ของเราแบบมันเสียเนาะมันเสีย
ผักก็บ่ค่อยงามเนาะ
อืม มันโบ ปลูกบัดนี้ ปลูกสองชั้น ชั้นหนึ่งไก่สิเก็บเราจะมาปลูกเองนะ เขาได้เก็บสองชั้น
โอ้แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง ปิ้งปลา
กินน้ำกันพี่น้อง น่าใหญ่ดิ โอ้ยด่านช่วงนั้นมันมีแต่เป็นงางาน
อืม
เป็นติ่งๆออกมาหลายๆอัน
สงสัยยันมักซีรีเขาปลูกเอา
เอาเอาบอกดิเฉลี่ย
เอาแก่นมันน่ะนะ
เฉลี่ยอ่อน
อืม เขาไปอัดใส่กระป๋องนั่นนะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่ามันพักเดี๋ยวมันออกสองอันสามอัน มันแตกออกกันนะพ่อแม่พี่น้องคือก็น้อยถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ
มันมันอยากเป็นใน
อืม แต่กินก็แซ่บอยู่หวานเนาะเหนียว
มันอยากเป็นใน เป็นกันส่วนน้อยส่วนน้อยมันอยากโบะ
<coughs>
กูมันแซ่บไปคือ
เบิ่งดินฟ้าอากาศก่อนพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เป็นจังใดอยู่นอกหนาวบ่หรือเย็นยังบ่ทันออกเลยแต่ว่ามีแดดมื้อนี้ ว่าสิคลีนเดินบ้านมื้อนี้ ญาติเวลาเฮ็ดได้พ่อแม่พี่น้อง บ่ญาติก็บ่ได้
ตัวตัวนึงไม่ทันใส่
เก็บมาหลายอย่างก็ได้
อืมเอาแค่นี้ กะ โอเค ไปแล้วไหม
ไปเหมาะ
ล้างล้างมือจ้อง มาหมดโพน
พอแล้วกินได้
เอ้ากินไปเถอะเนาะ
ไปไปเหมาะ พอแล้วยามมันลงยาก เพื่อพี่น้องสิได้เบิ่ง ดึกดื่นเที่ยงคืนก็บ่ยังบ่ได้เบิ่งลงหลายลง ลงยาว
เอ้าเหมือนนั้นสามสิบ ก็ยังลงได้สบาย
มันเป็นบางเทื่อ อ่าโอเคเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามขอขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกตัวหน้าเนาะให้อยู่ดีแม่งเบิดสุขุสุคน ไปใส่มาใส่กันตลอดปลอดภัยเอาบ๊ายบาย
บายพี่น้อง